สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ งูตัวหนึ่งกำลังนอนขดตัวอยู่ในความหนาวเย็นแห่งนี้ ใช่มันหนาวเหมือนกำลังจะตาย แล้วก็มีชาวนาผู้ใจดี ใจดีเกินไป แม้แต่สัตว์ร้ายก็ยังอ่อนโยนให้กับมัน ชาวนาจึงตัดสินใจนำงูตัวนี้กลับบ้านไปพร้อมกับเขา เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้วางงูเห่าไว้ใกล้เตาผิงของเขาเพื่อให้ความอบอุ่นทำให้มันคลายความหนาว งูตัวนี้ งูเห่าตัวนี้ที่ได้รับการช่วยเหลือจากความอบอุ่นนั่นเองก็ทำให้มันแงกเขี้ยวออกมาแล้วพุ่งตรงไปหาชาวนา แล้วก็ได้ทิ้งรอยแห่งความขอบคุณเอาไว้เป็นรูสองรู แต่หารู้ไหมว่ารูสองรูนี้ทำให้ชาวนาคนนี้ซีมองเทงตาย เมื่องูเห่าตัวนี้ออกมาจากบ้านหลังนั้น ก็ ก็ตายจากความหนาวเย็นจากข้างนอกบ้าน เป็นความหนาวที่ทำให้งูตายในชั่วพริบตา แล้วมันก็มองเทงตาย